มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork ครับวันนี้เรามาดูกันอีก build หนึ่งครับ build นี้จะใช้ปืนที่มีชื่อว่า Chameleon และก็ชุด gear set Striker ครับ เริ่มต้นกับสาย Firewall ครับตัวนี้ ทีนี้เรามาดูที่ปืน Chameleon กันครับ AR ปืนตัวนี้ก็เป็นปืนที่ดีเหมือนกันครับยิงง่ายใช้คล่องรอบจัดด้วยครับ ที่สำคัญครับมาดู talent ของเขาครับ talent ของเขาก็จะเป็นหัวไหล่ตูดไม่ใช่ครับหัวตัวและขาครับ ยิงเข้าหัว30 นัดครับได้ Critical Hit 20 Critical Damage 50 เข้าตัว75 นัดได้ Weapon Damage เพิ่มเติมเข้ามาอีก 90% ส่วนยิงขา reload เร็วขึ้น 150 สำหรับสายคอนโซลยิงเข้าตัวก่อนเลยครับแล้วค่อยไปเน้นหัวง่ายกว่าเยอะเลยครับเราก็จะได้ damage บวกขึ้นเข้ามา ส่วน mod เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของดีๆทั้งนั้น ส่วนอาวุธสำรองผมยังคงใช้ shotgun ครับ Rock and Roll สำหรับใครที่จะเก็บบุญครับ เก็บ stat ส่วนปืนตัวไหนก็ได้ครับทีนี้เรามาดูสาย Striker กันครับสาย Striker นี่ถือว่าเป็นสายเก็บบุญครับเราต้องสะสมบุญครับเรียกว่าสะสม stat ครับ ใส่ทั้งหมด4ชิ้น 2 ชิ้นได้ Weapon Handling ครับ15 3 ชิ้นได้ยิงไกลขึ้น 15% ส่วน 4 ชิ้นนี่แหละครับ ทุกๆครั้งที่เรายิงศัตรูออกไป นะครับ Weapon Damage จะเพิ่มขึ้น 0.65% ได้สูงสุด 100 ครั้งครับ ก็คือว่าถ้าเรายิงให้ได้ครบ 100 ครั้งครับเราจะได้ Weapon Damage 65% แต่ครับ ทุกๆครั้งที่เรายิงไปครับใน 100 ครั้งเนี่ยกว่าจะเต็มนะครับ stat เขาจะลดลงครับช่วงแรกก่อนถึง 50 ลดลงทีละ 1 stack หลัง 50 ถึง 100 ลดลงทีละ 2 stack ต่อวินาที อันนี้ก็ต้องเก็บสะสมบุญให้ครบกันครับ สำหรับ Striker ในแต่ละส่วนผมก็จะใช้ Armor ให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็มี Critical Hit Damage ใจจริงอยากจะได้ Armor เยอะกว่านี้ครับ เหตุผลก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับกระเป๋าครับ Liquid Engineer กระเป๋า Brimstone Armory ครับตัวนี้ให้ Armor Regen 1% น้อยไปหน่อยครับ Core Attribute คือ Armor ส่วน Attribute นั้นเสียดายครับ Explosive Resistance ป้องกันระเบิดตัวนี้อยากได้อย่างอื่นครับ ตัวอื่นหรือว่าจะเป็น Critical Hit Chance ก็ได้ แต่ที่สำคัญครับ Talent ตัวนี้ครับ Perfect Bloodsucker ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่าศัตรูได้ครับ เราจะได้โบนัส Armor เข้ามาครับอีก 12% ในระยะเวลา 10 วินาทีสูงสุดคือ 10 ครั้ง 10 ครั้งครบก็จะได้นู่นแหละครับ 120% โบนัส Armor คล้ายๆกับ Momento ครับ แต่ตัวนี้ฆ่าศัตรูแล้วไม่ต้องวิ่งเข้าไปเก็บ trophy ได้ Armor มาเลยครับ เมื่อ Armor แรงครับ ให้มาใช้คู่กับตัวนี้ครับ Fenris Group ครับ เป็นสายของ Assault Rifle ครับ Assault Rifle Damage เพิ่มขึ้น 10%ส่วน Core Attribute ก็จะใช้ Weapon Damage Critical Damage Critical Hit Chance แล้วก็ใส่ Mod Critical Hit Chance Talent นี่ครับ Intimidate ครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราได้โบนัส Armor เข้ามาครับ จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะทำการของเราครับ 10 เมตร โดน Weapon Damage เพิ่มขึ้นไปอีก 5% นั่นหมายความว่าสายนี้ต้องค่อยๆเข้าไปยิงครับ ยิงยิงเมื่อได้ Armor แล้วก็ทำ damage เข้าไปครับ จะแรงขึ้นครับ ยังแรงไม่พอครับ ผมได้ประโยชน์จากสาย Firewall มาอีกหนึ่งชิ้นครับ นั่นก็คือโล่ของ Firewall โดยเฉพาะเลยครับ โล่ตัวนี้มีความสามารถก็คือทุกครั้งที่เรากางโล่ครับ ต่อหน้าศัตรูครับก็จะมีรัศมีเข้ามาให้ดูครับนิดหนึ่งศัตรูที่อยู่ในระยะทำการตรงนี้แหละครับศัตรูก็จะถูกเราทำ damage เยอะขึ้นครับ หรือว่าเราทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเอง แต่ก่อนอื่นครับสำหรับใครที่ดูบิวแต่ละบิวของผมแล้วนะครับ อย่าลืมกลับไปที่โต๊ะ สายความชำนาญพิเศษของตัวเองครับ และตรวจเช็คดูนะครับว่า ปืนของเรานั้นได้ปลดล็อกตรงหรือเปล่า หากปลดล็อกไม่ตรงครับ อย่างเช่นในตอนนี้ผมปลดล็อกไม่ตรงนะครับ ให้กด Respect Element ครับ เมนูที่ 2 กดสี่เหลี่ยมค้างไว้ครับ เอาในส่วนที่เราไม่ต้องใช้ออกไปครับ เสร็จแล้วก็ไปเติมในส่วนที่เราต้องการครับ ก็คือปืน AR Assault Rifle ครับ ก็จะได้ความแรงเพิ่มขึ้นมาอีก 15% ทีนี้มาลองดูที่ปืนกันครับ ปืน Chameleon จะต้องใช้งานยังไง เมื่อเราเล็งศัตรูครับ สังเกตข้างๆกระบอกปืนครับ จะมีรูปรังผึ้งหกเหลี่ยมอยู่ 3 ส่วนครับ ส่วนบนคือหัวครับ ส่วนกลางคือตัว ส่วนล่างคือขา ถ้าเรายิงหัวเข้าไปเรื่อยๆครับจนเต็มนี่แหละครับ เก็บสะสมบุญสะสม stack ครับ เมื่อเต็มแล้วก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้น มาส่วนตัวครับตัวก็ค่อยๆเก็บสะสมไปตรงนี้ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปจำนวนกระสุนก็จะเยอะหน่อยแต่ได้ damage เยอะขึ้นครับยังไม่พอครับเมื่อเรา stack หรือสะสมบุญได้ครบกลางโล่ศัตรูในรัศมีทำการของเราครับก็จะโดน damage เยอะขึ้นไป ส่วน Striker ด้านล่างก็สะสมให้เต็มครับ ก็จะเก็บเต็มไปเรื่อยๆ ทีนี้มาดูแนวทางครับ สำหรับการเก็บสะสม stack ของ Striker ก็จะมีอีกหนึ่งวิธีครับก็คือใช้ shotgun ของเราครับยิงรัวๆก็ได้ แต่สำหรับวิดีโอนี้ผมขอเก็บด้วย AR เพียวๆแล้วกันนะครับ เมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับเราได้โบนัส ammo เข้ามาเลยครับแถบสีฟ้าไม่ต้องเข้าไปเก็บเหมือน Momento เลยครับ กางโล่ครับแล้วก็ยิง เนี่ยครับได้เป็นล้าน จังหวะที่ stack เต็มบุญเราเต็ม ทำ damage ก็แรงขึ้นเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องตามเก็บ trophy ครับ เพราะ Momento ต้องตามเก็บตัวนี้ไม่ต้องเก็บแค่ฆ่าให้ตายก็พอ มาใหม่ครับ stack ยังไม่มี ยิง เก็บสะสมบุญครับช่วงนี้กว่าเครื่องจะติดใช้เวลานิดนึงครับต้องเก็บสะสมครับ สะสมต้องเต็มด้วยนะ โอเค ammo ก็มาครับพอได้วิ่งสวนได้ วิ่งเข้าใส่ครับพยายามเข้าใกล้ ตัวเต็มแล้วครับ ตัวเต็มก็จะได้ weapon damage เพิ่มขึ้นมาครับ ก็จะประมาณนี้ครับเก็บสะสมบุญให้ครบไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนตัวหรือว่า Striker แถบเราก็ต้องเต็มครับก็เก็บกันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสวัสดี